ตุงดุงดุง สวัสดีทุกท่านนะครับ เสียงจะแหบหน่อยนะครับ เพราะว่านอนน้อยแต่นอนนะเหลือเกินเมื่อคืน สภาพเรือที่เห็นก็คือซุปเปอร์ไดที่อยู่บนเทรลเลอร์ lowbed นะครับ รอบๆเป็นสงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับ ไม่ใช่แล้ว คือเมื่อคืนเนี่ยเราทำงานจนถึงเช้าเลย ก็เลยไม่ได้เก็บกวาดทำความสะอาดพื้นที่รอบๆน้องซุปเปอร์ได37 ฟุตของ Extra Holiday น้ำเค็มเนี่ย
Oh my god.
เราจะส่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่า งานมันยังไม่กิ๊บเก๋ยูเลกาเราก็เลยต้องประวิงเวลาจนถึงกลางวันวันนี้นะครับ ดูสิ เหมือนสงครามรัสเซียยูเครนเลยทุกคน เละเทะไปหมดนะครับ แต่ว่าแน่นอน เราต้องการให้งานออกมาดีเพื่อจะได้ส่งให้พี่กิฟต์และสมาชิก Extra Holiday ไปใช้กันที่น้ำเค็ม
ว้าว
ว้าวว้าวว้าวนะครับ เดี๋ยวเขาไปติดกับพี่ศักดิ์ เครื่องยนต์ที่นู่นโดยใส่ 250 คู่ แน่นอนครับตัวนี้ผมการันตีว่า วิ่งตับแลบ เราก็ส่งมอบให้พี่กิฟต์แต่ว่าพี่กิฟต์อะเขาทำ private ทุกคน เขาก็เลยบอกว่า เอาให้วิ่งดีก็พอ สิ่งที่น่ารักที่สุดก็คือ Extra Holiday อะใช้เรือเรามาก่อนเป็นเรือ 3 เครื่องยนต์นะครับของ Seaman เอาไว้เรือลงแล้ว เรามาอวดกัน bye bye ทุกคนไปนอนก่อน